เฝ้าด้านนี้
เฮ้ยเดี๋ยวถอดหน้ากากออกก่อน
ไม่ใช่หน้ากากหนากู
ใช่ไหมน่ะ
ถ้าถอดกูถอดเปลี่ยนตั้งนานแล้วถ้าถอดได้
เอาไป
รูปหล่อทั้งอำเภอเออเฮอมีแต่เราคนเดียว
เอาเข้าไปอีก
บ้านอื่นเห็นแล้วเสียวหล่อเราคนเดียว
หมอลองเพลง
น่าดูน่าดู
เงินเดือนออกเงินเดือนคนเฒ่าออก
โอ้
เงินเดือนรายได้น้อยออก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
โอ้
นางพี่เกิดวันอาทิตย์ไอ้เก่งมาตัง
เก่ง ครับมาเอาตังค์ถ้าไม่เอาก็เอา
คนละครึ่งด้วย
ขอบคุณครับเองนี่ต้องไปบ่มเดี๋ยวนี้ไม่สุก
คนละ
จะต้องตุ่มนี่กูต้องเปลืองแก๊ส
อ้าว
อะไรมองหน้าอะไร
เอามองหน้าไม่ได้เหรอ
ใครมึงวะ
กูแล้วไม่พอใจมึงอยู่นะเนี่ย
ไม่พอใจเรื่องอะไร
มาเหมือนกันกูได้20แม่มตอกร้อยเนี่ยมองหน้าทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ได้อะ
นี่ คนบ้านนี้เนี่ยทำไมนิสัยแบบนี้เนี่ยฮะ
คนบ้านนี้เขาเป็นอย่างนี้เป็นตะบานไอ้นี่ โอ้เสียงใครเป็นอะไรที่รักหมดงามขุยนี่
เฮ้ยกูอยากเจอเจ้าหน่อยไปตามหามาหากูหน่อย
อ๋อแสดงว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนขวัญเมืองใช่ไหม
ถูกต้องไอ้ขวัญเมืองมันบอกว่าจะพากูมาเป็นทหารมึงรีบฝากเนื้อฝากตัวซะกูซะ
โอ้ยเก่งแท้
อ๋อให้ฉันเนี่ยไปตามเจ้ามาให้
เออเร็วๆล่ะ แล้วอย่าหนีไปไหนนะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวไปตามมาให้
มึงว่าใครเป็นครูใหญ่ครูน้อยฮะ
จักมันแล้วคนนี้
เนี่ย
เร็วๆเร็วๆไม่ใช่กลัวกูหนีไปแล้วเนี่ย
จาก
อ้าว
มาแล้ว
ไหนเจ้าไม่เห็นมีใครมามีแต่มึง
เอาก็ฉันนี่แหละราชโอรสพระนางสัน
อ่าน
ไปเลย
นู่นนางขนมออกเยี่ยวแหละนะ
นี่นะเจ้า
ฉันนี่แหละ เป็นเจ้า
<laughs> ฉันมาหาแกเดี๋ยวเจ้า
แหม
เจ้าอันไหมวันนี้
มัน
อ้าว
ไม่ใช่เจ้ามือไฮโล
เนี่ย
ฉันเนี่ยเป็นราชโอรส
ฉันมาหาแกนั่นแหละเจ้า
มาหาฉัน
จ้า
แล้วมีธุระอะไร
ไม่มีดอก
อ้าว
ไม่มีแล้วไปคุยกับเขายังไง
มาเฉยๆไปงั้นเนี่ย
เว้ยกูอยากได้ยินเสียงคนนั้นเขาหลอกใครวะ เขาหลอกใส่อิ่มซะปีหน้าจะได้ไม่ต้องเขาหลอกอยาก
คือเขาบอกว่าแกนี่เป็นเจ้าก็เลยอยากมาหาขอนั่งดาเดือทิศ
อืม
โอ้
อ่ะ
เจ้าเรียกทิศวัด
นั่งได้นั่งได้ไม่มีปัญหา
เนี่ย
เออแล้วว่าแต่เจ้าขวัญเมืองเนี่ยบอกว่า สองคนเนี่ยเป็นเพื่อนขวัญเมือง
ใช่
จ้า
ว่าแต่เป็นรุ่นน้องใช่ไหม
จ้าเป็นน้องไอ้เมือง2 เดือนฉันน่ะ
มาว่าแล้วเชียวแม่เป็นเพื่อนเจ้าขวัญเมือง2
จ้า
เดือนไม่น่าละหน้าอ่อนอ่อน
นั่นน่ะ
จับตรงไหนก็ย้วยไปหมดเลยแม่
ไม่ใช่มันอ่อนขนาดนั้นมันเหี่ยวแล้ว เขาที่ตายมาให้เด็กน้อยหยอกเล่นพะลุ
เจ้าอยู่เฉยๆนี่เคยวูบไปมีไหม
ฮะ ไม่เคย
นี่บางทีอาจจะเป็นนะอยู่เลาะนี่
ใจเย็นนะ
ถ้าเรายอเย็น
ไม่เป็นไรเราคนกันเองนะเว้ย
เขาพูดน่ารักเขาพูดน่าถีบแท้
นี่เอาเราหยอกเราหยอกนะ
จ้า
ว่าแต่
ทำไมเราอยู่ในเมืองสบายสบายทำไมไม่อยู่บ้านนอกแล้วจะช่วยเขาขนเข่าได้ไหมนี่
ช่วยได้นี่จะบอกดูอะไรให้ดูไว้นะภายในเมืองเนี่ยใครๆก็คิดว่าสุขสบายใช่ไหมแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่สุขสบายเลยเราเนี่ยอึดอัดมากเลย
ใช่ ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ขัดใจเสด็จพ่อไม่ได้เสด็จพ่อเราเนี่ยจะให้เราเนี่ยอภิเษกสมรสกับผู้หญิงที่เราไม่ได้รัก
โอ้ยไปเสกอะไรสับปะรด
เขาแต่งงานไอ้เนี่ยบ้าให้แต่งงานไอ้
ให้แต่งงาน
ใช่แต่งงานกับผู้หญิงที่เราไม่ได้รัก เราเนี่ย ก็เลยไม่อยากยังไม่อยากแต่งงานนะสิ
ก็เลยมาเที่ยวป่า
ขอมาเที่ยวป่าก่อน
โอ
ทำใจ
้ แสดงว่าไม่ชอบผู้หญิงแต่ว่ามันไม่เจอคนถูกใจละมั้ง
ก็ยังไม่มีคนถูกใจฉันเลย
นี่ ฉันมีน้องสาวอยู่น้องหนึ่งคนหนึ่ง
มีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง
จ้ะยังสวยเลยเนี่ย
โอ้ยไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อช่างแม่มึงทั่ว
อ้าว
ขอโทษขอโทษทิศ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยน้องยังสวยเลย
สวย
ดูพี่มันทั่ว
โอ้อย่าดูพี่มันถ้าดูพี่มันแล้วเขาไม่เอาทำแนวดอก
โอ้โห
เจ้าแกมีตังมาหลายไหม
ทำไมอ๋อ
ทำไม
จ้างผายนี่ที
มึงน่าจะตายย้อนปากหลายทีแล้วกูไม่มี
เนี่ย ฉันมีน้องสาวฉันว่าเดี๋ยวจะไปพาน้องสาวฉันมาหาแกฉันพนันเลยว่าแกจะต้องชอบน้องฉัน
อ่ะพนันยังไงว่ามา
ถ้าแกบังเอิญเห็นน้องสาวจะสวยแกทำเนี่ย ปากจูเสีย4 บาท
4 บาท
อ๋อถ้าทำผักจูเสีย4 บาท
ถ้าหากยิ้มไปเล่เสียปากแบะ8 บาท
ปากแบบ8 บาท
จ้า
กล้าเลยมาเรา
เออเอา
จริงๆนะ
พนันด้วย
วันนั้นนะ
จริง
วางมาจำ20,000มา
นะ
ลำเงินหมาลำเงินหมา อีพึ่ง
แน่ใจ
อีพึ่งเอ้ย
เอา
เอาไปไหนอีพึ่ง
หาแนวกันไม่เห็นนี่แหละ
อดแม่ไปไหนอี
เอาตื่นแนวเดียวกัน
อะไรเดินอ้อมไปอ้อมมา
ยืนบนพนางตะเคียนนะมึงก็ได้ อีพึ่ง
จ๋า
เจ้าถามหามึง
ถามหาฉัน
เอออ้าว ไปไหนแล้วน่ะ
ก็ไปหาเจ้าไงเจ้าถามหา
อีเหนียวเซอร์เลอ
เอาไปเลย
เอ้า อะไรของพี่เนี่ย
มึงอะต้องเข้าไปมึงต้องยิ้มแม้กูไปคุยกับเขาพนันกับเขาไว้เยอะเลยว่าเขาต้องชอบมึงมึงยิ้มเข้าไปเลยเด้อ
ยิ้ม ฉันก็ต้องยิ้มอยู่แล้ว
ลองยิ้มดู ยิ้มไงคือหมอนแตกอีก <laughs> เนี่ย
อะไร
ยิ้มแบบดอกมะขามเปียกเสยผมนิดนึง
ยังไงไม่เคยเห็นดอกมะขามเปียก
สวยผมด้วย
แม่ คือไก่น้อยชักเนาะ
ไปยิ้มเข้าไป
เขาจะหันมามองฉันแล้วเขาจะวิ่งหนีล่ะถ้า
เอาเขาเห็นปุ๊บอะ ไปเข้าไป มันมีขี่แต่เขาไม่น้อยอีนี่
ไปติอะไรเนาะ
เอา
ทิศทิศ
มาหรือยัง
ทิศน้องมาแล้วทิศ
มาแล้วเหรออยู่ตรงไหน
เจ้ามาแล้วจ้ะโน่นอยู่ตรงโน่น
มันที่ได้ไหมน่ะพนันไว้
เพิ่ง
สอน
ถ้าสวยเกินใคร เปิดใจอยากคบในเมื่อพี่พบ รำพึง
มีโอกาสได้พนันไหมเนี่ย
มีความรู้สึก ลึกซึ้งเธอสวย
นั่น น่ะ ไถหนุ่มหาน้องเมียบ้า
เป็นหนึ่ง เลยนี่
อยากให้เขาได้กันนี่
ถ้าได้หอมแก้มสักฟอด
น่ะไปเองเลยทีนี้ นี่เชิงเสริญขึ้น
ถ้าได้หอมแก้มสักฟอดกอดสักเฟรมจะซื้อ BM ให้ฟร
จริงเหรอีไหมคะ
จริงจ้า
เริ่มถูกอกถูกใจในความสวยของลำพึงเข้าแล้ว
ต้องนั่งก้มหน้าไม่กล้ามอง
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
อันนี้ก็เสริญจากได้ แค่นี้
ถึงเขาจะน้องไม่กล้าเสนอสาวกลัวจะเก้อจึงไม่กล้า
เฮ้ย
ต้องนั่งก้มหน้าเหมือนนี้ ต้องนั่งอึง เอียงอาย เพราะว่าความหมาย เขามี
เออ เธอใช่ไหม ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อรำพึงเพคะ
ชื่อรำพึง
เพคะ
แล้วลำพึงมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีเพคะ
ยังบ่มีแฟน <laughs> มาพี่มาพี่ เดี๋ยวก่อน แหม่ แหม่แหม่
เอา
เอ๋
แหม่
เลข8 บาท
เกือบลืมนะ
<laughs> มัวแต่สะอ่อน
แหม8 บาท
8 8
จู จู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 
โอ้เรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อย4 บาท
จูจู จูจูจู 3 4 12 4
จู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 
แหม่
12 8 20
เอา 8 8
แหม่แหม่แหม
20
นับ
โอ้
36 38 40
4 4 4 4
แม่
40
8 8
แม่อู้แม่
56
แม่แม่แม่
56 56 วาย
แม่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  แม่แม่แม่
พอเถอะ56 บวก74เป็น22พอดี
โอ้ย
โอเค22
แม่บวชครึ่งวันบวชครึ่งวันได้เท่านี้นี่
เธอชื่อลำพึงใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ที่เมื่อกี้บอกว่ายังไม่มีแฟน
ยังไม่มีไหมคะ
อิหลีบอมีแฟน
เอาเข้าไป
มาพี่มาพี่มาพี่มามองนี่มาแม่มาแม่
เอาวัดใดเจ้าขอนแก่นซ้ำเด่น
มาแม่
นั่งได้เหรอไหมคะ
นั่งได้ดิจ้ามามองนี่เลยมา
มา
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้ยามนั่งทับข้าวเหนียวปั้น โอ้ยคักเถิดตัว
นี่พี่พึ่งถามจริงเถอะจ้า
โอ้ตายตาย
ไอ้ลิงน้อยสายเปย์ทำเท่แท้ๆจะออกรถติดแอร์บีเอ็ม
ใช่ไหม
ยิ่งฟังยิ่งคำทำเสียงเข้ม คงอยากจะเคลมขับขี่ ไอ้แห้งแผงลิ้น คิดนะร้าย
เฮ้ยโดนลิงเทาอ่ะเฮ้ย
เขาจะ
โอ๊ยเฮ้ยมึงเอาหนังกระติกกูยิงลิงเทาดู
เออมึงยิงด้วย เฮ้ยมาทำปากเลียนแบบกูอะ
ยังไม่รู้ภาษา
ไอ้แห้งแผงลิ้นคิดนะร้าย
ไอ้
ไอ้แห้งแผงลิ้น คิดนะร้ายจำเป็นต้องได้เห็นดีอย่าอยู่เลยตาย
ไอ้ไผ่
ถอยไปสิไอ้เมือง จะฆ่าผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น